รู้สึกประทับใจนะครับและรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ ที่ได้มี เขาเรียกอะไรฮะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของโครงการระดับประเทศแบบนี้นะก็ต้องขอบคุณสำนักงานสถิติแห่งชาติมากๆเลยทีเดียวครับที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งครับผม
แล้วการที่เป็นพรีเซนเตอร์มีบทบาทในการส่งเสริมโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
จริงๆหน้าที่หลักของผมก็คือทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ครับก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของโครงการนะฮะสำมะโนประชากรและเคหะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหน้าที่หลักๆก็คือเชิญชวนและชักชวนพี่น้องประชาชนครับให้มาร่วมนะครับในการที่ให้ข้อมูลกันเยอะๆนะครับและที่สำคัญก็อยากจะเน้นในเรื่องของความมั่นใจด้วยว่าข้อมูลของพี่น้องประชาชนทุกท่านจะปลอดภัยครับผม
แต่ว่าโดยส่วนตัวเราคิดว่าโครงการนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
โอ้สำคัญมากๆสำคัญมากๆสำหรับประเทศของเราเลยทีเดียวถือว่าเป็นโครงการที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับขออนุญาตแยกย่อยนิดนึงแล้วกันนะฮะในแง่ของทางรัฐนี่นะครับผมทางรัฐเนี่ยก็จะได้ข้อมูลที่สำคัญมากๆนะครับในการที่จะนำไปวิเคราะห์แล้วก็ทำโครงการต่างๆทำโครงการดีๆให้กับประเทศไทยนะครับในการที่จะพัฒนาในทุกๆจุดให้เหมาะสมเลยทีเดียวแต่ทางภาคเอกชนแน่นอนที่สุดครับในเรื่องของการวางแผนธุรกิจ และในภาคของประชาชนที่สำคัญที่สุดเลยทีเดียวครับก็คือว่าประชาชนจะได้รับการสนับสนุนนะครับในเรื่องของงานบริการสวัสดิการสาธารณูปโภคนะครับรวมถึงทรัพยากรต่างๆจากทางภาครัฐได้อย่างเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ได้ตรงจุดและก็พอเพียงครับผม
อยากให้พูดเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมโครงการนี้สักหน่อยค่ะ
โอ้จริงๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโครงการสำมะโนประชากรและเคหะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นการรวบรวมข้อมูลครั้งที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเราก็ว่าได้เลยทีเดียวนะครับจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับผมซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะถูกนำเข้าสู่ระบบดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะครับทำได้ไม่ยากครับใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับในวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเมษายนนี้นะครับสามารถให้ข้อมูลทางออนไลน์ได้เลยครับเข้าทางแอปพลิเคชันของสำนักงานสถิติแห่งชาติได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับหรือเว็บไซต์ทางรัฐได้เลยครับส่วนใครที่รู้สึกว่าไม่ถนัดไม่สะดวกในการให้ข้อมูลออนไลน์หรือไม่มีสมาร์ทโฟนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนครับถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเนี่ยก็จะมีคุณมาดีครับเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสถิติแห่งชาตินี่แหละครับนี่แต่งตัวเหมือนผมเลยฮะจะใส่แจ็คเก็ตสีฟ้าแบบนี้นะครับและที่สำคัญครับมีบัตรประจำตัวจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับปลอดภัยแน่นอนครับจะลงพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับในการที่จะไปรวบรวมข้อมูลของคุณถึงที่บ้านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าใครพบคุณมาดีนะครับก็ฝากต้อนรับนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือกับคุณมาดีในการให้ข้อมูลของทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนะครับสำหรับโครงการดีๆแบบนี้โครงการสำมะโนประชากรและเคหะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพราะว่าทุกคนสำคัญครับทุกข้อมูลมีความหมายมาร่วมสร้างอนาคตไทยไปด้วยกันนะครับ Everyone counts Everyone matters ครับ